ท่านเที่ยหมู่ให้ข้าเข้าร่วมการทดสอบด้วยเถอะ ข้ากล้าพูดเลยว่าข้าจะไม่แพ้ เจ้าคิดว่าการปรุงยามันง่ายเหมือนการขย้ำถั่วหรือยังไงฉินหนาน ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจภายหลังนะ ณ ลานทดสอบ การทดสอบขั้นดวงดาวระดับ 4 ได้เริ่มขึ้นแล้ว การทดสอบแบ่งออกเป็น2รอบ รอบแรกคือการระบุสมุนไพร ไม่จำเป็นจะต้องบอกชื่อสมุนไพร เพียงบอกผลลัพธ์ของพวกมันก็พอ ผู้ที่อธิบายถึงผลลัพธ์ทั้งหมดได้จะได้รับคะแนนครบถ้วน ซึ่งคือ 30 คะแนน รอบที่ 2 จะเป็นการกลั่นยา คะแนนสูงสุดคือ 70 คะแนน การทดสอบเริ่มได้ สมุนไพรนี้ถูกหล่อเลี้ยงด้วยวิธีการที่ไม่ซ้ำกัน ทำให้มีผลกระทบ 63 อย่าง ผู้ที่สามารถเขียนผลลัพธ์ได้ 40 อย่าง จะได้รับคะแนน 15-20 คะแนน ผู้ที่สามารถเขียนได้ถึง 50 จะได้รับคะแนน 20 ขึ้นไป และถ้าเกิดเขียนได้ 63 อย่าง จะได้รับคะแนนเต็ม น่าสนใจดีนี่ การทดสอบรอบแรกจบลงแล้ว และข้าจะประกาศผลเดี๋ยวนี้แหละ เจิ้งคุน 56 อย่างได้ 26 คะแนน เฉินหญิงได้ 61 อย่างได้ 30 คะแนน นี่มันเป็นคะแนนที่สมบูรณ์แบบมาก อะไรกัน ฉินหนาน ผลลัพธ์ 63 เขาได้คะแนนเต็ม และจะได้คะแนนพิเศษอีก 5 คะแนน ฉินหนาน ศิษย์ของยอดเขาต้นมู่สามารถระบุผลลัพธ์ของสมุนไพรทั้งหมดได้เนี่ยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เขาจะต้องโกงแน่ๆ นี่เจ้าจะบอกว่าข้าไปลอกเจ้าหรือ ถ้าเกิดจะบอกว่าเจ้ามาลอกข้า ข้าว่ามันยังฟังขึ้นกว่าเลยนะ ฉินหนานเจ้าอย่าอวดดีให้มันมากนักนะ เจ้าทำได้ก็เพราะว่าความช่วยเหลือของทักษะดวงตาของเจ้า รอให้ถึงรอบที่2ของการทดสอบก่อนเถอะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรุงยา และเจ้าจะต้องพ่ายแพ้แน่นอน เป็นเพียงแค่ผู้แพ้แต่เจ้ากลับกล้าว่าข้าอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้า เอาละเงียบได้แล้ว การทดสอบรอบที่2ได้เริ่มขึ้นแล้ว ในส่วนนี้เจ้าจะได้รับสมุนไพร10ชนิดได้แก่รากไม้สีขาว ผลไม้ตะวัน และอื่นๆอีก เจ้าจะต้องใช้สมุนไพรเหล่านี้ปรุงยาโดยใช้หม้อตรงหน้าของเจ้า มีเวลา1ชั่วโมง และเจ้ามีโอกาส3ครั้งในการปรุงยา การทดสอบรอบที่2เริ่มได้ ศิษย์น้องชินหนานยินดีด้วยนะที่เจ้าได้คะแนนเต็ม แต่ยังไงซะ รอบแรกมันก็แค่โชคช่วยเท่านั้น ข้าหวังว่าในรอบที่2เจ้าจะทำให้ได้ดีกว่าข้านะ ฮ่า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 ศิษย์พี่เจิ้งคุนแม้ว่าการปรุงยาของท่านจะไม่ได้ดีมากนัก แต่ทักษะการเดาอนาคตของท่านนี่ช่างดีจริงๆเลย และนี่เจ้า ฉินหนานการทดสอบรอบที่2นี้ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ถึงความห่างชั้นว่ามันคืออะไร เราจะปรุงยาอัคคีสีจันทร์แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ปรุงยาเราจึงไม่มีประสบการณ์มาก่อน เราต้องสังเกตผู้อื่นถึงการปรุงยาก่อน การรวมกันของอัคคีและวาลี ใครจะไปคิดกันหรอว่าศิษย์พี่เจิ้งคุนจะรู้วิธีนี้ด้วย ยาที่เขาปรุงออกมาก็อยู่ในระดับที่4 จิตวิญญาณอาวุธคู่ จิตวิญญาณของเฉินหญิงช่างน่าแปลกใจจริงๆ มันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของแขนนางได้ นางเป็นนักปรุงยาตามธรรมชาติโดยแท้จริง พลังช่างเหลือเชื่อ ข้าไม่แน่ใจแล้วว่าสองคนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่นะ อะไรกันก็แค่นั้นเองนี่ ฉินหนานเขาทำอะไรอยู่ทำไมเขาถึงยังไม่เริ่มกันล่ะเนี่ย นี่ไม่ใช่ว่าเขาจะยอมแพ้การทดสอบหรอกใช่ไหม ฉินหนานกำลังเริ่มปรุงยาแล้ว ข้าอยากจะรู้นักว่าเขามั่นใจขนาดไหนกับการชนะสองคนนั้นกันนะ ฮ่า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 นั่นมันอะไรกัน ข้าก็นึกว่าจะใช้เทคนิคคุมไฟขั้นสูง แต่นี่มันขั้นพื้นฐานชัดๆ มันไร้สาระจริงๆเลยนะ ศิษย์พี่ชินหนาน ศิลปะการควบคุมไฟอย่างสมบูรณ์แต่เขาก็ปรุงยาขั้นดวงดาวระดับหนึ่งได้เท่านั้น การแข่งขันครั้งนี้ศิษย์พี่ชินหนานต้องสูญเสียมากแน่ๆเลย สี่เมคา นั่นมันคือสี่เมคา เม็ดยาขั้นดวงดาวระดับสี่เจิ้งคูนมีพรสวรรค์การปรุงยาอย่างแท้จริงเลย จิตวิญญาณอาวุธคู่กันขึ้นสู่สวรรค์ในมือซ้ายสวรรค์และโลกในมือขวา การรวมกันเป็นหนึ่งจากการสร้างสวรรค์ทั้งหมด ยาแห่งความกดดัน กลิ่นนี้คือ มีกลิ่นที่หอมมากและหายากมาก แสดงว่าเม็ดยานั่นได้ถูกกลั่นยาอย่างมีประสิทธิภาพและมีพลังอย่างมาก นั่นมันเป็นกลิ่นที่หายาก จะมีนักปรุงยาขั้นดวงดาวระดับสี่สักกี่คนที่ทำได้อย่างนั้น แม้ว่านักปรุงยาขั้นดวงดาวระดับหกก็ยังไม่สามารถทำได้เลยนั้นเนี่ย ชินหนานเจ้าเห็นไหมข้าได้กลั่นยาขั้นดวงดาวระดับสี่ด้วยกลิ่นหอมที่หายาก ไม่จำเป็นที่เจ้าจะต้องทนความอัปยศอีกแล้วล่ะ มาเร็วเข้ามาขอโทษด้วยการคุกเข่าและทำให้เสี่ยวเฟยเผิงกลับมาเป็นปกติด้วย จงตื่น บุ่ม ฮ่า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 ศิษย์น้องชินหนานการปรุงยามันอันตรายอยู่นะ อย่าทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดสิ นี่เขากล้าที่จะมามีส่วนร่วมในการปรุงยาด้วยมาตรฐานแบบนี้ได้ยังไง ทุกคนมีโอกาส3ครั้ง ถ้าเกิดเจ้ายังไม่ยอมแพ้ก็ยังมีโอกาสอยู่ อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ ใช่แล้วล่ะ ข้ายังมีโอกาสอยู่ เนื่องจากเจ้าต้องการจะลองอีกครั้ง ข้าต้องผ่อนคลายและสัมผัสความยิ่งใหญ่ของการปรุงยาอย่างละเอียด จงตื่น บึม ศิษย์พี่ชินหนานจะแพ้เหรอ ฮ่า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 ข้าคิดว่าเขาไม่สามารถสร้างเม็ดยาขั้นดวงดาวระดับหนึ่งได้ด้วยซ้ำ นี่มันไร้สาระจริงๆเลย ชินหนานผลมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เจ้าไม่จำเป็นจะต้องทดสอบครั้งที่3หรอกนะ